เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดูค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ ดูค่ะ
โอ้
มีโจรปล้นแคนตาลูป
อะไร ค่ะ
เอา
พยายาม
ดูค่ะ โอ้ยโอ้ย พ่อจ๋ายังไม่ทันจอดรถเลยลูก
โอ้ เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
พี่อึ่งอ่างนะคะพี่ปุ๊กลุกดูอะ
ไม่ได้มันจะ
ดูค่ะแม่แม่
เขาไม่ให้ขโมย
อึ่งอ่างอึ่งอ่าง
นิสัยไม่ดีค่ะ นิสัยไม่ดีเลยขโมยนี่
ดูค่ะแม่แม่ดู โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเลย
ดูโอ้ย้
โอ ย
โอ้ยพ่อจ๋าหยิบให้หนูหน่อย
เอาไป
ดูค่ะแม่แม่ พี่ปุ๊กลุกนะคะ พี่ปุ๊กลุก พี่อ้วนของเราโอ้ยอร่อยเลยหนูดักก้นทางเลยค่ะ รถพ่อจ๋ายังไม่ได้จอดเลยอะ ชิมก่อน โอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้พ่อจ๋าจอดรถก่อนลูก เดี๋ยวเอาลงก่อน เอายังอีก ยังอีก อ่ะปล้นแล้วเด้อทีนี้ปล้นรถแล้วค่ะแม่แม่ โอ้ยพี่อ้วน เอาออกไม่ได้ดู เดี๋ยวรอพ่อจ๋าเอาลงเดี๋ยวพ่อจ๋าเอามาเสิร์ฟหนู ใจเย็นๆหนู พี่ปุ๊กลุกนะคะ ดู พี่ปุ๊กลุก โอ้ยดู ล้วงแล้วล้วงแล้วดูค่ะ เอา
โอ้
งวงใครนี่ <laughs> โอ้ย
เนี่ย
ดู
เรื่องเพื่อนแล้ว
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บพ่อจ๋าก่อน
โอ้
จุ๊บพ่อจ๋าก่อน
ท่าก่อนท่าก่อน จุ๊บแก้มด้วยจุ๊บแก้มก่อน
โอ้ยอ่ะจุ๊บอีกจุ๊บอีก
อ่ะจุ๊บอีกป่ะ
โอ้ย พี่ปุ๊กลุกนะคะ ดูโอ้ยเดี๋ยวให้พ่อจ๋าเดี๋ยวรถลงมาก่อนลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ดูค่ะ พี่ปุ๊กลุก
ปุ้ย
โอ้ยโอ้ยดู อร่อยเลย พี่ปุ๊กลุกนะคะ คนสวยหมูอ้วนของเราพ่อจ๋าได้แคนตาลูปมานะคะ วันนี้ ดูค่ะ ทางถังน้ำเด้อขอโทษขออภัยแม่แม่ ดูค่ะน้ำด้วย กรอกน้ำมาด้วยดูค่ะแคนตาลูปอ่ะทางนี้ก็ปล้น ดูค่ะ ลูกสาวใครมาดูเอาเด้อหมูอ้วนอะติดขอบ โอ้ยล่วงแล้วพ่อจ๋า
โอ้ย
อ่ะ เอาได้เฮ้ย ไม่ค่าไม่เคยเลยอ่ะหลบก่อนพ่อจ๋าเลี้ยวรถก่อนหนู ดู ออกหลีกหลีกหลีกเด้อดูค่ะถอยให้พ่อจ๋าเอาลงก่อน เลยดูค่ะ หมูอ้วนดักปล้นแคนตาลูปค่ะแม่แม่ ดูพี่อ้วน พ่อจ๋าเร็วๆ หนูหิวแล้วโอ้ยพี่อ้วนของเรา วันนี้พ่อจ๋าไปเอาแคนตาลูปมาให้หม่ำมัม ดูค่ะ พี่อ้วนพี่อ้วน แม่นานะคะกับแม่ปุ๊กลุก โจรปล้นใจนะคะดู โอ้ยพี่อ้วนของเรา พี่อ้วน พี่อ้วนจ้าก่อนจ้าพ่อจ๋าก่อนเร็ว เดี๋ยวพ่อจ๋าจะให้หม่อมมัมเร็ว ดูดู โอ้ยดูค่ะ มองหารถพ่อจ๋าอยู่ไหนเนี่ย รถพ่อจ๋าอยู่ไหนเนี่ยเอาแคนตาลูปลงแล้วยังนะ หิวแล้วเหรอลูก แม่นาก็หิวแล้วนะดูค่ะยืนมองอู้ยดูค่ะ ดู สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเอาแคนตาลูปลงจากรถก่อนนะคะหลังจากเมื่อกี้มี โจรหมูอ้วนดักปล้นแคนตาลูปต้องเอาลงจากรถก่อนนะพ่อจ๋ารีบเอาลงเลย ดูค่ะพี่ปุ๊กลุก พี่ปุ๊กลุกอยู่ด้านนู้นนะคะแม่แม่ยืนรออยู่เดี๋ยวพ่อจ๋าเอาแคนตาลูปลงจากรถก่อน นี่ค่ะ
เอาแคนตาลูปลงจากรถ ก้อนครับ
คือตลาดไทยเนี่ยเป็นยัง ไวๆอ่ะ ดู แคนตาลูปหวานๆพี่อ้วนรอหม่ำมัมแล้วพ่อจ๋าเร็วๆ
วันนี้มารู้ตัวรู้ตัวรู้ตัว
กราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เมตตาสนับสนุนครอบครัวช้างของน้องจูเนียร์วันนี้พ่อจ๋าได้แคนตาลูปมา
ดูปูครับวันนี้
ส่วนหนึ่งก็จะ ให้น้องๆกินก่อนนะคะส่วนหนึ่งก็เผื่อเอาไว้ ผลไม้ออนไลน์วันเสาร์อาทิตย์ส่วนหนึ่งก็จะป้อนให้น้องๆกินก่อนเด้อวันนี้เดี๋ยวให้พ่อจ๋าเอาลงจากรถก่อนค่ะแม่แม่ พอแล้วนะ เอาลงเลย ดูทางนู้นเขาก็รอชิมอยู่พ่อจ๋า
น้องเงงสวัสดีจ้าเร็ว
ดูค่ะมารอกินผลไม้ค่ะวันนี้พิเศษเลยวันนี้ ไม่ใช่ผลไม้ออนไลน์นะคะวันนี้แต่ว่าจะจัดให้น้องๆได้กินก่อน พี่ควานเอาลงก่อน นี่ค่ะ
มากมายก่ายกองวันนี้
เยอะแยะเลยค่ะแคนตาลูป เนี่ยค่ะ นู่นค่ะ ด้านบนนู้นก็มีนะคะแม่ๆด้านล่างนี้ก็ยังมีอยู่จะเสิร์ฟให้น้องๆมัมมัมก่อนนะคะ ให้พี่อ้วนพี่ปุ๊กลุก และพี่ๆป้าๆได้กินก่อนส่วนหมูจูอยู่ด้านบนนะคะแม่ๆนี่ค่ะ พ่อจ๋าขนลงก่อน ไป
ค่ะย่อขาสวย
รอ
ย่อขาสวย ย่อขาสวยสวยย่อขาย่อขาย่อขา
อ้าปากรออย่างเดียวพี่ปุ๊กลุก
ย่อขา
โอ้ยพี่อ้วนของเรา ทั้งลูกเลยค่ะ ป้ายกไปเลย โยนขายให้แม่
เสียงกับว่าอร่อย
ในตะ
อร่อยแล้วลูก เอาว่าอร่อยเสียงอร่อยอ่ะ โอ้อร่อย้
โอ ยดูค่ะอ่ะเร็วๆไปให้แม่นาด้วย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนะคะแม่ ยกไปให้แม่นาด้วย เดี๋ยวนะปุ๊กลุก
สวัสดีค่ะแล้วไม่นานแล้ว
โอ้ยดูค่ะ
ไม่นานค่ะสวยเสียง
ทางนู้นค่ารอ
ได้เร็วได้เร็ว
โอ้ยดูอ้อนพ่อจ๋ากันใหญ่เลย พี่ปุ๊กลุกดูพี่ปุ๊กลุกค่ะแม่
ไม่ได้ค่ะ ตัวเองกินแล้วค่ะ
โอ้ยอร่อยเลยเร็วๆงอนพ่อจ๋าแล้วนะ หนูงอนพ่อจ๋าแล้วนะเนี่ยค่ะ
โอ้ย
งอนแล้วแหละ อึ่งอ่างงอนแล้วค่ะแม่ดู พี่ปุ๊กลุกของเรา
เอาพี่ปุ๊ก
โอ้ยพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กล
โอุ้ยพี่ปุ้ยให้พี่ปุ้ยด้วย
ก ทั้งลูกเลยโยนปลักเข้าปาก
อ่ะ ดูเลยค่ะ
ดูค่ะ อร่อยเลย
อร่อยเหมาะ
ให้พี่ปุ้ยด้วยแบ่งกันแบ่งกัน
สวัสดีค่ะเลยปุ้ยเร็ว อ่ะถอนสายบัวด้ว่ยถอนสายบัวด้วยย่อขาถอนสายบัวด้วยถอนสายบัวด้วย
นี ทอนสายบัว โอ้ยดูค่ะ
ถอนสายบัวย่อขาอย่างนี้ย่อขาถอนสายบัวด้วย
<laughs> เก่งมากพี่ปุ้มปุ้ยของเรานะคะพี่ปุ้มปุ้ยอายุ10 ขวบย่าง11 ขวบแล้วค่ะ ดูค่ะ ดูจ้า
อ่ะกอดด้วยกอดกอดกอดให้กอดค่ะกอดกอด
โอ
ก้อดหอมแก้มด้วยค่ะหอมแก้มด้วยค่ะหอมแก้ม
ยดูกอดพ่อจ๋า โอ้ย จุ๊บแบบ
ดูไปเรื่อยๆหอม
ดูค่ะ จุ๊บบ่าด้วยนะ ทำไมไม่จุ๊บแก้มพ่อจ๋าบ้างอ่ะ
แก้มมันหมิ่น
แก้มพ่อจ๋าเหม็นเหรอ เร็วๆพ่อจ๋าเร็วๆแม่นาอ้าปากรอแล้วพ่อจ๋า
กอดก่อนกอดก่อนกอดก่อนกอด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 
โอ
จุ๊บแก้มก่อน
้ยกอดทีพ่อจ๋าแทบล้มค่ะแม่
จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อน
อาจุ๊บแก้มพ่อจ๋า นี่จุ๊บทีสะเทือนเลยค่ะ
โอ้
แก้มพ่อจ๋าแทบหลุดออกเลย
โอ้ย
พี่ปุ้มปุ้ยของเราดูเด้อด้านหลังนุ่นหน้าบูด
ต้องบูดออก
พี่อ้วนขี้งอนเร็วมากค่ะแม่พี่ปุ๊กลุก
ข้าสวยเพียง
อุ้ยดูเขางอนไปละ นางตัวแสบตัวน้อย พอๆกันกับน้องจูเนียร์น้องสาวเลยค่ะขี้ดื้อ อ่ะเร็วๆพ่อจ๋า เร็วๆทางนี้รอนานแล้วนะ โอ๊ยโอ๊ยอ่ะป้อนหนูเร็วๆป้อนหนูเร็วๆหน่อย ดูค่ะสามสาวของเรา พี่ปุ้มปุ้ยแม่มีนาแล้วก็พี่ปุ๊กลุกดูค่ะ อร่อยเลยวันนี้แคนตาลูปหวานๆตะกร้าใหญ่ๆ เดี๋ยวที่เหลือเอาไว้ให้พี่ตุลาด้วยเด้อ เอาไว้ให้พี่ตุลาแล้วก็เดี๋ยว จะแบ่งไปไว้ให้คุณยายด้วยนะคะ วันนี้เรามีแคนตาลูปเยอะมากๆเลย เสิร์ฟให้น้องๆทานก่อน
ยกไหน
ยกได้แล้วมั้ง
ยกไหน
โอ้ยทางนี้เขาขออีกดูพ่อจ๋าเอาอีก
วายไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ตีเลยค่ะมา
<laughs> อ่ะอีกลูกหนึ่งแถม
เอ็ม
โอ้ยดูค่ะ อันนี้ให้พี่นุงหนิงบ้าง
น้องนิ้งสวัสดีค่ะเร็ว
ไปหาพี่นุงหนิงก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวยเสียงเลย
คนสวยของเรา
เสียงสวย
ลูกๆน่ารักทุกเชือกเลยค่ะอะ
สวยเสียง เสียงสวยสวยเสียงเสียง
วันนี้ผลไม้หวานๆมีนัดก็เลย รอหม่ำมัมผลไม้ด้วยเด้อ อ่ะล้วงเองเลย
ว้าว
นี่คนนี้ไม่ต้องป้อนเลยค่ะแม่
กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ
หนูกินเองเลยพี่นุงหนิงของเรา อร่อยไหมคะ
อร่อย
ดูค่ะแม่ๆดู อุ้ยอุ้ย ดู อุ้ยอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะที่เมตตาสนับสนุนน้องจูเนียร์ ดูค่ะ อร่อยเลย ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวช้างน้องจูเนียร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเร็วเสียง บู